สวัสดีครับ ผมครรชิต ครรชิตครับผมครับ อี พี นี้นะครับผมอีมารีวิวรถ เอ็น ที ห้าห้า ซี ห้า ซี แหล่งม้านะครับของอิเซกิ นะครับ แบบเอ่อคอนไดนะครับอ่าคอนไดเอ่อคันข้างล่างผมเลยนะครับ เดี๋ยว เอาไป ชมรถรอบๆคันนะครับ แล้วก็ราคาที่เท่าไหร่นะครับผ่อนกี่ปีดาวเท่าไหร่นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นี้เลยครับ อิเซกิห้าซีแหล่งม้านะครับ อ่า แบบผ่อนได้นะครับ ราคาคันนี้นะครับ ราคา อ่าเดี๋ยวผมบอกราคาเลยคันนี้นะครับ ตัวรถกับใบมีหน้านะครับ ราคาอยู่ที่ห้าแสนสามนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณ เอ่อแปดหมื่นบาทนะครับ โดยประมาณแปดหมื่นบาทนะครับ อ่าใครใช้อุปกรณ์อย่างบ้าง คอมเมนต์มาใต้ โพสต์ได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวผมคำนวณให้นะครับ อันนี้ดูคร่าวๆแต่ก่อนนะครับ เครื่องยนต์นะครับ แห้งๆเลยนะครับ อ่า ยางหน้ายางหลัง ดีๆกันเลยนะครับ ดู ท่อนท้ายดูท่อนท้ายครับ สวยๆนะครับ อืม นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ดู คอนโซล บ้างนะครับ แล้วก็ดูละเอ่อชั่วโมงการทำงานนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งพร้อมๆกันเลย อ่าคันนี้นะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบหกนะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับ ที่เบอร์ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่งแปดเก้าเจ็ดนะครับ เบอร์เบอร์ผมเลยสายตรงผมเลยนะครับ อ่าคันนี้นะครับ อย่างหน้าสวยๆนะครับ อ่า อ๋อ แบตเตอรี่ไม้นะครับ กล่องไม้อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ว่าไม้แค่บ่ อ๋อ กล่องไม้ๆเลยครับ กล่องอากาศนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สามารถผ่อนได้ยาวสุดสูงสุดหกปีนะครับ หกปี อ่าใครอยากได้อุปกรณ์อย่างบ้างนะครับ คอมเมนต์มาใต้โพสต์เลยครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้นะครับ ว่าดาวเท่าไหร่ซองเท่าไหร่นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับคันนี้ผ่อนได้นะครับผ่อนได้นะครับมีมาคันเดียวนะครับตอนนี้มีมาคันเดียวนะครับแบบผ่อนได้นะครับ ผ่อนกันยาวๆหกปีนะครับผ่อนแบบยาวๆเลยหกปีนะครับสภาพสวยๆรถมีประกันนะครับคันนี้มีประกันให้นะครับประกันยังเหลือนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือใครมาดูรถคันนี้นะครับมาดูได้ที่เอ่อศูนย์อิเซกิกำแพงเพชรนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลตลกบาทอำเภอขานุนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ปักหมุดมาได้เลยครับที่ อิเซกิกำแพงเพชรนะครับใน จี พี เอส นะครับผม ตัวนี้นะครับ สวยๆเลย นะครับ อี พี นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับพร้อมเอ่อ ภาพสวยๆรอบรถ รอบคันคันนี้นะครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
Nope.
Uh.